ลำดับต่อไป จุดธูปเทียนบูชาพระธรรม ต่อไปจะเป็นจุดธูปเคารพศพเพื่อเป็นการบวชชน เป็นเส้นกลางครับอดีต ต่อไปขอเรียนเชิญเชิญครับ จุดธูปเคารพศพลำดับต่อไปขอเรียนเชิญตัว จุดธูปเคารพศพลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณแม่ภูมิแขวงกลาง จุดธูปเคารพศพลำ ลูกสาวครับ จุดธูปเคารพศพลำดับต่อไป
มิ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
มาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉา
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะตาธัมมากตเมธัมมากุศล ยัสมิงสมัยเยกานาสัสสะคตังญาณสัมปโยตาสาธารามนังวาคานังวารสารา
รับแขกเราจะรีบไปรับ
เป็นไงครับ ครับ ลูกหลานทำบุญ
อาเนปิอาติปติจะสมุปปานาอโรหิธัมมา
อ๋อ
คุณคุณแม่ชื่ออะไร
คุณแม่ชื่อสมจิตค่ะอายุเจ็ดสิบค่ะ
นามสกุลอะไร นามสกุล
สนงูเหลือมค่ะ
นามสกุลเดิมคืออะไร
ใช่ค่ะ
นามสกุลเดิมใช่ไหมเนี่ยอ๋อ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เอ่ออายุเจ็ดสิบปี
ใช่
ท่านท่านเสียวันไหน
เสียวันที่ สิบเอ็ด ค่ะ
สิบเอ็ด
ค่ะ
วันนี้วันที่
สิบสี่
สิบสี่เผาวันพรุ่งนี้วันที่สิบห้าไปสี่คืนสามคืนสี่คืน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับเสียใจด้วยนะครับคุณดวงใจครับครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับบ้านครูดวงใจคุณแม่ครูดวงใจก็เสียเนาะวันนี้วันที่เท่าไหร่นะสิบ
สิบสี่พฤศจิกา
สิบสี่พฤศจิกายนหกห้านะครับเราพี่น้องชาวศรีธานีครอบครัวที่นี่ก็มาให้กำลังใจกัน
ค่ะ
วันนี้วันนี้เวลาประมาณสวดศพก็ประมาณไอ้สวดเขาเรียกสวดพระอภิธรรมเนาะ
ค่ะ สวดพระ
เวลาสิบ อ๋อประมาณ
สิบแปดประมาณ
สิบแปดนี่สิบแปดครึ่งแปดสี่สิบ
ค่ะ
วันนี้ก็มีน่าจะเป็นพระที่วัดอันนี้ สวดที่บ้าน บ้านด่านทองหลาง
ค่ะ บ้านด่าน
แต่ว่าจะพรุ่งนี้จะวันที่สิบห้าจะมีการทำพิธีเผาเผาศพเนาะ
ค่ะ
ก็ที่วัดด่านทองหลาง อันนี้อยู่บ้านด่านทองหลางนะครับบ้านของบ้านครูดวงใจครับ ครูดวงใจ แต่ทางโน้นบ้านแม่นะครับบ้านทางโน้นบ้านแม่ โอเคก็ขอให้คุณแม่ไปสู่สุคติเนาะ
ค่ะ
ครับอ่าใจท่านสบายแล้วไม่ต้องมาทุกข์ทรมานด้วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆครับท่านอายุเท่าไหร่นะเจ็ดสิบปีพอดี วันนี้ก็อาจจะไม่รู้ครับแต่ว่าถ้าอายุเจ็ดสิบปีนะครับครับผมก็ขอให้โชคท่านสุขดีที่ดีครับสวัสดีครับ